เลยนะคะก็อบอวลไปด้วยความรักความอบอุ่นที่ชาวไทยพื้นราบนะคะช่องวันสามสิบเอ็ดรวมไปถึงพี่ๆทหารจากกองทัพไทยนำไปมอบให้นะคะบรรยากาศต้องบอกว่าคึกคักมากค่ะโดยเฉพาะเด็กๆชอบมากเพราะว่ามีพี่ๆเดอะสตาร์มาร้องเพลงให้ฟังด้วย
ครับ
รวมไปถึงผู้ประกาศข่าวของเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับเดี๋ยวไปดูภาพกิจกรรมกันนะครับกิจกรรมนี้เริ่มขึ้นตั้งแต่เช้ามีเด็กๆนักเรียนชาวไทยภูเขาจากเก้าโรงเรียนในตำบลแม่สลองนอกอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายและตำบลเทิดไทยตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายรวมถึงเยาวชนจากโครงการผู้นำเยาวชนกองทัพไทยรุ่นที่สามกว่า หนึ่งพันหกร้อย คนร่วมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดและปกป้องผืนป่าไปที่โรงเรียนบ้านสันติคีรีซึ่งเป็นพื้นที่จัดงานโครงการวันสร้างสุขต้านภัยหนาวที่ช่องวันสามสิบเอ็ดและกองบัญชาการกองทัพไทยจัดขึ้น
ค่ะซึ่งเด็กๆนะคะก็จะอยู่ในชุดประจำชนเผ่าเจ็ดชนเผ่าภายในงานนะคะมีกิจกรรมมากมายค่ะโดยเฉพาะนิทรรศการรำลึกพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลที่ทรงมีต่อชาวไทยภูเขาทุกชนเผ่านะคะส่วนกิจกรรมบนเวทีของเด็กๆทั้งเจ็ดชนเผ่าก็เพื่อแสดงความขอบคุณช่องวันสามสิบเอ็ดขอบคุณกองบัญชาการกองทัพไทยและพันธมิตรที่นำเครื่องนุ่งห่มกันหนาวมามอบให้พวกเขาค่ะ
พลเอกกฤษดาอารีรัชกุลรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด นายถกลเกียรติวีรวรรณประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดและนายเดียวระตั้งตระกูลรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายธุรกิจบริษัทเดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดนะครับได้ไปมอบผ้าห่มแล้วก็เสื้อกันหนาวรวมทั้งสิ่งของต่างๆให้กับนายอำเภอแม่ฟ้าหลวงและผู้อำนวยการสำนักเขต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดเชียงรายเขตสาม เพื่อนำไปมอบต่อให้กับครอบครัวของชาวไทยภูเขา สิบสาม หมู่บ้านในตำบลแม่สลองนอกอำเภอแม่ฟ้าหลวงและตำบลเทิดไทยตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายซึ่งมีครอบครัวชาวไทยภูเขายากจนขาดแคลนผ้าห่มและเสื้อกันหนาวกว่า สองพัน คน
ค่ะทางด้านของคุณบอยถกลเกียรติยืนยันนะคะว่าสถานีโทรทัศน์ช่องวันสามสิบเอ็ดจะจัดโครงการลักษณะอย่างนี้ต่อเนื่องเพื่อที่จะให้น้องๆและชาวบ้านที่อยู่บนที่สูงไม่ต้องทนกับอากาศหนาวเย็นในฤดูหนาวนะคะก็แล้วนี่ก็จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายด้วยที่ช่องวันสามสิบเอ็ดของเรารวมไปถึงกองบัญชาการกองทัพไทยจะร่วมมือกันเพื่อจัดโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ
เรามีโครงการอยู่ทั้งปีอยู่แล้วนะครับ หลักๆเลยเนี่ยหน่วยที่เป็นเครื่องมือของหน่วยบัญชาการเอ่อของของกองทัพไทยเนี่ย เฉพาะกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยจะมี หน่วยทหารพัฒนา นะครับซึ่งจะมีหน่วยแยกออกไปเนี่ยหน่วยหลักๆเลยเนี่ยสามสิบหน่วยทั่วประเทศด้วยกันนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือในแง่ของดูแลในเรื่องของ infrastructure หรือสาธารณูปโภคต่างๆไม่ว่าจะเป็นถนนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคูคลอง เอ่อเริ่มตั้งแต่เรื่องของการก่อสร้างถนนในพื้นที่นะครับแล้วก็การขุดลอกคูคลองแล้วก็ยังไปถึงเรื่องของน้ำบาดาลนอกจากนั้นในเรื่องของวิชาชีพ ก็จะมีในส่วนของหน่วยฐานพัฒนาซึ่งอยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของการที่จะฝึกอบรมอาชีพให้กับพี่น้องประชาชน
วันนี้ก็โอ้โหดีใจมากนะครับที่ที่ได้มีโอกาสมาร่วมกันกับทางกองทัพนะครับเอ่อก็เราเราเรา เราตระหนักถึงถึงถึง ความทุกข์ลำบากของประชาชนอยู่แล้วนะครับเราก็อยากให้ประชาชนมีความสุขกันมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อทางกองทัพมีอะไรจะให้รับใช้ก็ก็ต้องก็บอกมาได้เลยนะครับครับผม
ส่วนชาวบ้านและเด็กๆได้เข้าร่วมกิจกรรมด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับก็นอกจากจะได้รับมอบผ้าห่มคลายหนาวกันแล้วนี่ครับก็ยังได้ใกล้ชิดกับ โตโน่ภาคินและก็ฮั่นเดอะสตาร์ด้วยนะครับนักร้องที่ร่วมเดินทางไปด้วยนะครับไปส่งมอบบทเพลงส่งมอบความสุขให้กับน้องๆแล้วก็ผู้คนที่อยู่ที่นั่น แล้วเราก็มีผู้ประกาศข่าวของเรานะครับคุณ CanAtirut กับคุณแดนนี่พิชาพัฒน์ก็ไป
ค่ะ
คุณแคนนี่เขาก็ร้องเพลงเก่ง
อืม
ไปแล้วก็ต้องโชว์เพลงหน่อย
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
โอ้โหเห็นแล้วก็อบอุ่นจริงๆนะคะกิจกรรมแบบนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ
ครับ
ถ้าหากปราศจากความร่วมมือจากกองบัญชาการกองทัพไทยและพันธมิตรนะคะ ส่วนครั้งหน้าค่ะ ช่องวัน สามสิบเอ็ด จะไปที่ไหนคุณผู้ชมต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ จะได้มีส่วนร่วม และเราก็ยืนยันด้วยนะคะ
ครับ
ว่าจะมีโครงการดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วก็